เข้าห้องน้ำแล้วมันล้ม
อะฮะ
คลานเข้ามาหาแฟนคือข้างนี้ไม่รู้สึกแล้วแฟนต้องอุ้มขึ้นรถไปเดินไม่ได้มัน
เดินไม่ได้เลย
สมองมันสั่งสั่ง
ทรมานเครียดมาก
ถึงลูกไหม
ใจหาย
เปิดดูในโทรศัพท์อะค่ะ
อ่า
search ดูชอบใจตัวเนี้ยเบอร์หนึ่งก็เลยลองกินมาเรื่อยๆเรื่อยๆกลับมาเดินได้ทุกวันเนี่ยค่ะยอมรับมากดีใจ
เวลาสี่
เขาจะเป็นไรไหม
อือฮึ
เราจะทำยังไงคือไปอ่ะคือน้ำตามันไหลสุดทางครับเจ็ดสิบห้ากิโลจากนี้ไปครับวันนี้ดีดีใจสุดๆกล่องเดียวเท่านั้นชีวิตดีขึ้น
อ่า
ตรงนี้
เบอร์หนึ่งสมุนไพร ภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ
บอสใหญ่ครับ
อ๋อสวัสดีค่ะชื่อบุญมีสังเขปค่ะ
สวัสดีครับ อายุเท่าไหร่พี่
ห้าสิบสี่ค่ะปกติก็ทำงานก่อสร้างดีๆนะคะวันนั้นลุกลุกขึ้นตีสี่
ครับ
ก็ลุกขึ้นมาดีๆเข้าห้องน้ำแล้วมันล้ม
อะฮะ
ล้มมันหน้ามืดไปไม่รู้เรื่องเลย
ที่ไหนพี่
เนี่ยในห้องน้ำเนี่ยค่ะ
อ๋อเป็นอีก
อ๋อ
ก็มันล้มไปแล้วไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็รู้สึกตัวขึ้นมาก็คลานเข้ามาหาแฟนคลานได้แต่ว่าคือเราเดินไม่ได้มันมันมืดหน้าค่ะเป็นความดันอยู่แฟนมารับจน
ครับ
สามสี่โมงแล้วค่ะพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเทิงก็คือเดินไม่ได้แล้วคือข้างนี้ไม่รู้สึกแล้วแฟนต้องอุ้มขึ้นรถไปหมอเขาก็บอกกันนะว่าทำไมมาช้าคุณ
อาแล้ว
อ๋อเออ
แม่อาการแบบนี้มันไม่ดีนะคะ
เออ
เขาก็เลยรีบให้น้ำเกลือ
อ่าฮะ
แล้วก็ส่งไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เลยค่ะ
ครับพี่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยกี่วัน
อา
อ๋อสี่วันค่ะกลับมามานอนที่บ้าน
ก็แล้วกลับมาปุ๊บ
ครับ
เดินได้ไหม
ไม่ไม่ค่ะ
อ๋อ
เดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้ใช้สามขายังเดินจะไม่ได้เลยค่ะข้างนี้มันไม่มีแรงโอ้โหนานร้องไห้ไปด้วยทำ
อ่ะ
เลือด
ไปด้วย
ร้องไห้ด้วย
ก็ไม่มี
ก็ไม่ไหวคิดว่าตัวเองจะกลับมาไม่ได้เครียด
ก็เครียดอะ อาๆ
ถึงลูกไหม
มากเครียดและอยากกลับบ้านร้องกลับบ้านถามแฟนค่ะบอกไปส่งหนูหน่อยไปส่งหนูหน่อยหนูจะกลับบ้านหนูไม่ไหวแล้วว่างี้
ๆใจหายไหมครับใจหายไหม? เออ เออ อือ ๆ
เปิดดูในโทรศัพท์อะค่ะคือข้างนี้จับไม่ได้เราวางกับข้างล่างแล้วมือนี้นั่นอย่างเดียว search ดูกดลงไปใน
อ่า อ่า
Google นะคะว่าคนที่เป็นโรคอันนี้อะไรอันเนี้ย
อ่า
มียาอะไรเราก็นั่นดู
เออ
ก็มา นึกนึกชอบใจตัวเนี้ยเบอร์หนึ่งก็เลยมันมีของอะไรเจียวกู้หลานอะไรนะคะเพราะเราเคยดูในโทรทัศน์
ครับ อ่าฮะ
เขาบอกว่ามันดีเราก็เลยลอง
ก่อนจะเจอเบอร์หนึ่งพี่เจอยี่ห้อยี่ห้ออื่นด้วยไหม
มีแต่ไม่เอา
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
ตัวเนี้ยคิดว่าน่าจะดี
ใช่
เห็นคลิปวิดีโอใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะสั่งเป็นชุดแรกกินมาเรื่อยๆเรื่อยๆรู้สึกมันดีขึ้นอ่ะกินเช้าเย็น กินแล้วตอนนี้เราก็ออกกำลังโอ้ยตอนแรกยกไม่ขึ้นทำอะไรก็ไม่ขึ้น
อืม
อือฮึ
ฝืนเอาร้องไห้ไปด้วยทำไปด้วยสวดมนต์ไปด้วยอะไรไปด้วยทุกอย่าง
เออเออ
กลับมาเดินได้ทุกวันเนี่ยค่ะยอมรับมากสี่สิบห้าวันหายค่ะ
เวลาสี่สิบ สองเดือนกว่า
ดีใจไหมพี่
ดีใจเขาบอกบอกบนไว้อะค่ะที่หลวงพ่อทำใจที่
ทำ อ๋อบนเอาไว้หลวงพ่อทำใจ
ค่ะที่เชียงใหม่ร้องไห้บอกแฟนบอกพาไปส่งบ้านเธอหนูไม่ไหว
เกิดไปบ้าน คุณแม่ท่านก็แก่แล้วทานยา
พี่พี่มายืนตรงนี้หน่อยได้ไหมนั่งเลยดีกว่านี่อ่ะ
เราก็เลยได้ได้
คงจะได้
พี่ขยับไปนู่นนิดนึง
คุย ได้คุยกันว่า ถ้าเกิดกลับบ้านเนี่ย มันหายเลยไหม
ครับ
ถ้ามันไม่หายก็ไม่ต้องไปเพราะอยู่เนี่ยเราคิดว่าเราเราคิดข้อแรกเราคือ
ขออนุญาตครับ
ถ้าอยู่กับเรา
อืม
ครับ
ครับถ้าอยู่กับเราเนี่ยเราสามารถ หนึ่งไปทำกายภาพบำบัดได้
อ่าพี่ดูแลได้
เพราะเรา ขับมันมีรถสองทานยาตัวนี้ไปด้วยเราไปตามหมอนัดตัวไหนที่ดีเราก็จะพาไป
พอรู้แกคานมาหานี่เป็นยังไงเล่าให้เหตุการณ์นั้นให้ฟังหน่อย
ณตอนนั้นเราคิดว่าแค่หน้ามืดยังไปทำงานอยู่เลยโทรไปอีกทีว่าไม่ไหวผมก็เลยรีบมาส่งโรงพยาบาลพอโรงพยาบาลส่งโรงพยาบาลเทิงปั๊บเทิงส่งเชียงรายทันทีณ
อืม
ตอนนั้นที่ขับรถตามรถหมอไปขับรถคนเดียวก็คิดอย่างเดียวครับผมว่า
อืมอืมเป็นห่วง อืม
กลัวเขาจะไป
<laughs> ใช่
อืมอืม
ตันขออนุญาตครับ
อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจพี่เข้าใจ
ใช่
เข้าใจ
เขาจะเป็นอะไรไหม
อืม
เราจะทำยังไงคือไปอ่ะคือคิดตลอดว่า
อ่า
จะทำไงดี
ครับ
คือแสดงว่าพี่กำลังจินตนาการว่าเหมือนเขาจะจากเราไปแล้วถูกไหม
ประมาณ
ใจเสียแล้วอ่ะ
คุณหมอบอกว่าป้าเลือดไปหล่อเลี้ยงสมองไม่ทันนะแขนซ้ายขาซ้ายจับไม่ได้
อืม
เส้นเลือดตีบครั้งแรกที่กินไปห้าวันหกวันน่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ครับ
ตอนแรกกำยังไงก็กำไม่เข้าทำไงก็ไม่ได้
อ๋อ
ทำไม่ได้
แบไม่ออกอะยังอยู่อย่างเงี้ยมือยังอยู่อย่างเงี้ยหมองัดยังไงก็ไม่ออกค่ะยังหยิบไม่ถูกเลยค่ะหยิบหล่นหยิบหล่นอยู่
เขาก็ เอาเม็ดมะขาม จากแขนซีดๆอ่ะ
น่าจะจะเริ่มดีขึ้นเพราะตอนแรกมัน
อ่าฮะ ครับ
มันมีเลือดมาหล่อเลี้ยง
ทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
พี่คิดไหมว่าเขาจะกลับมาได้ขนาดเนี้ยตอนนั้นอะ
ไม่คิดครับ
ไม่มีไม่มีความหวังเลยเหรอ
ทำใจแล้วนะ
ไม่เคยคิดสิ่งที่คิดได้เดียวคือ
ทำใจแล้วนะ
คิดในใจตัวเองว่าอย่างน้อยต้องเป็นปี
กลับมาเป็นอย่างเก่าดีใจมากๆเลยสุดยอมรับเลยค่ะ
ก็น้ำตามันไหลสุดทางครับเจ็ดสิบห้ากิโลจากนี้ไปครับถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไปเราจะทำยังไงก็คิดเนี่ยณตอนนี้ที่ผมพูด
จินตนาการไป
ผมก็ยังตัน
เออ
วันนี้ดีดีใจสุด
แสดงว่าสมุนไพรตัวนี้มันตอบโจทย์ได้
ใช่
ๆใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าใครมาถามก็จะบอกตัวนี้เขา
อืม ครับ
บอกเขาไปสามเจ้าแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อหรือเปล่า
ต้องเชื่อเขาเขาเก่งเพราะเขาไปเจอตัวนี้
แต่เราเลือก
มือเดียวเขาก็หาเจ้านี่ดวงดีนะ
เออ
มี บี เอ็ม ดับเบิลยู มาหา
<laughs> คือเราไม่ได้มองถึงว่า เราจะขายสินค้านะ
ครับ
ค่ะ
เรามองว่าเอ้ยเราเขาหายนะเราอยากจะมาแสดงความยินดีกับเขา
ครับแล้วก็
ว่าเออมันหายจริงๆแล้วมันจริงหรือเปล่าเราไม่ได้เราไม่ได้เมคหน้ามา
โดย โดยที่ทาน กล่องเดียวเท่านั้น
อือหือ
แล้วชีวิตดีขึ้น
ตรงนี้ต้องกระปุกหายเลย
พี่ทานกี่กล่องทั้งหมดเนี่ย
เนี่ยชุดเดียวค่ะ
กล่องเดียวสองกระปุก
ชุดเดียวเนี่ยครับ
ชุดเดียว
สองกระปุก
ครับ
ค่ะ
ผมนึกว่าพี่ทานหลายครั้งแล้วนะเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่
ผมไม่ได้ดูประวัติอะผมดูแค่ว่าใครทานดีเชียงรายผมจะมาเยี่ยมแค่นั้นเอง
ครั้งเดียวกล่องเดียวชุดเดียว
สั่งชุดเดียวค่ะ
อุ้ย
ชุดเดียวจริงๆ
<laughs> จริงครับ
ขนลุกเลยเนี่ย
สุดยอด Amazing นะ
ครับชุดเดียวเท่านั้น
ชุดเดียวค่ะนี่นี่ยังบอกแม่แม่ของเพื่อน
แล้วถามว่าทานยาตัวอื่นเพิ่มไหมไม่
พี่ดูดิขนลุกเลย
ลูกชาย แม่ของเพื่อนลูกชายเลยบอกว่ากบอย่าลืมนะให้เขาซื้อกินให้ได้ชุดเดียวเท่านั้นนะเอาชุดเดียวแฟนไปทำงานก็ร้องไห้ทุกวันกะว่าตัวเองกลับมาทำไม่ได้กลับมาเดินไม่ได้กลัวไปเป็นภาระของคนอื่นพอหายแล้วไปบ้านลูกชายก็ว่าแม่แม่กลับมาเดินได้ก็ดีแล้วเนี่ยว่ะ
เดี๋ยว เอ่อ ทุกอย่าง ความสูญเสียมันคนตายอย่าง อืม
ตอนแรกก็เดินไม่ได้ถ่าย
ผมเคย
เหมือน
ให้ลูกดู
เอ่อผมเคย
เหมือนเกิดใหม่อะนะ
ถ่ายให้ลูกดูในวี
มีวีโอแต่ว่าสงสัยจะลบไปแล้วล่ะเพราะว่าผมไม่ได้เซฟ
อ๋อไม่ได้ save ไม่ได้เก็บไปเลยเสียดายนะ
ผม
ถ่ายส่งให้ลูกเหรอ
วันแรก ครับเป็นเป็นวีโอคือที่เขาหัดเดินเขาจะเดิน
เฮ้ย
อ๋อ
ลากขาเลยนะ
ไม่ได้เก็บไว้
เสียดายอ่ะ
ผมไม่ได้เก็บไว้
<laughs> เสียดายเสียดาย
เดิน
หมดหมดเวลาเก็บไฟล์อ่าหมดอายุครับผม
หมดอายุ แต่มัน
มันทรมาน
สมองมันสั่งสั่ง
ที่พี่บอกว่าพี่ดีใจที่สุดคือวันอะไรนะ
วันที่เดินเนี่ยฮะ
วันที่หัดเดิน
ครับ
ดีใจที่สุดเลย
ดีใจที่สุดอ่ะแล้วแล้วแล้วพอเขาออกมาแล้วเขายิ้มได้
อันนี้คือคือวิดีโอที่ที่ที่พี่เดินได้แล้วส่งส่งให้ใครนะ
อ่าส่งให้พี่สาวส่งให้น้องส่งทุกท่าน
ค่ะ
ส่งให้ลูก
อ่า
ครับส่งทุกท่านเลย
อ๋อแล้วครอบครัวดีใจกันไหม
ก็ก็ดีใจแล้วลูกก็ให้กำลังใจ
อ่าฮะ
ครับ